เป็นงานที่รวมญาติธรรมได้มากที่สุดน่าจะเป็นงานอโศกรำลึก
นะภาพอย่างนี้ปรากฏการณ์อย่างนี้เหตุการณ์อย่างนี้มันไม่เคยมี โอ้โหเรารู้สึกว่าโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากเลยขนลุกอ่ะ
ตอนนี้สาขาบูชามันมาอยู่เดือนมิถุนายนก็เลยคิดว่าน่าจะผนวกงานวันวิสาขบูชาและวันงานอโศกรำลึกเนี่ยมาเป็นงานเดียวกัน
ขอน้อมรำลึกเทิดทูนพระคุณณกาลสุปสมัย 3 มิถุนายนนี้
ก็ ปกติแล้วเนี่ย เราจะบูชาพระบรมสารีริกธาตุในวันที่ 9 ที่สันติอโศก นะครับแต่ปีนี้พิเศษตรงที่ว่า 1นะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของราชินี นะ2เป็นวันวิสาขบูชา
วันวิสาขบูชา ก็เป็นวันพิเศษของศาสนาพุทธนะที่พระเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน เป็นวันเดียวกันคือวันขึ้น15ค่ำเดือน6
นะเราก็เลยถือโอกาสที่มันเป็นวันมงคล นะสองส่วนนะแล้วก็มีบูชาพระบรมสารีริกธาตุอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่3เนี่ยเข้ามาจัดในวันที่3มิถุนายน
พระสารีริกธาตุเนี่ย ก็เป็นสัญลักษณ์ที่เราจะระลึกถึงพระพุทธเจ้าดังนั้นถ้าเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย พระเจ้าก็มุ่งประสงค์ให้เราเนี่ยระลึกถึงคำสั่งสอนของท่านมากกว่า ท่านจึงบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต เราบูชาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไม่ใช่ว่า พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยจะมาดลบันดาลให้เรา หรือทำให้เราเกิดความวิเศษนะ แต่ว่าความวิเศษมันเกิดจากเราเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มาประพฤติปฏิบัติ อันนี้มันก็จะไม่งมงายเพราะว่า คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่ทำได้จริงก็มีผลจริง มันก็เป็นเรื่องที่ เราต้องระลึกอย่างยิ่ง
เป็นความจำเป็นเป็นความจำนน ที่จะต้องบอกว่า อาตมาเป็นอรหันต์
แล้วในวันนี้นี่นะพอบูชาพระบรมสารีริกธาตุเสร็จ นะพ่อครูก็ประกาศความจริงซึ่งไม่เคยประกาศมาก่อนเลย นะ พอท่านพูดประกาศความจริงบอกว่าอาตมาเนี่ย เป็น อรหันต์ นะมาสื่อสารมาแสดงให้รู้ว่า ความจริง <laughs> ของคนจริงนะมันเป็นแบบนี้ เราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โห อรหันต์มันต้องอย่างนี้มันต้องพูดได้ มันต้องสื่อสารได้มันต้องบอกได้ถ้าเมืองไทย ถ้าพุทธศาสนานะคนที่บรรลุธรรม แล้วพูดได้คุยได้มันก็จะทำให้พุทธศาสนิกชนเกิดความแน่ใจมั่นใจและเกิดความศรัทธาและพร้อมที่จะประพฤติปฏิบัติแล้วเดินตามเพื่อเข้าถึงความเป็นอรหันต์เหมือนกัน
จะให้มาเข้าใจจะกลับมาเข้าใจหรือว่าเชื่อถือในเรื่องความจริงอรหันต์จริง หรืออริยจริงกันอย่างที่อาตมายืนยัน มันไม่ง่ายหรอก
นะขนาดปกติเนี่ยหลวงปู่เนี่ย แสดงธรรมเนี่ยจะถึงประมาณทุ่มครึ่ง <laughs> แล้วก็จะมีพิธีที่เรียกว่ามีข่าว ที่สำคัญนะปรากฏว่า <laughs> มีจดหมายน้อยขึ้นไปบอกว่าเรื่องข่าวเอาไว้ก่อน <laughs> นะยกเวลาให้หลวงปู่อีก ครึ่งชั่วโมง นะหลวงปู่เนี่ยนะพูดไปจนกระทั่งถึง 2 ทุ่มแล้วนะปรากฏว่านะ เสียงคนฟังนี่นะโอ้โห ไม่มีนะทุกคนเนี่ยอยู่ในบรรยากาศที่เงียบสงบนะพร้อมที่จะฟังหลวงปู่ด้วยความรู้สึกรื่นเริงในธรรมอ่ะเห็นจริงนะเห็นตามนะแล้วก็เกิดความรู้สึกว่า มันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ สมกับที่หลวงปู่ประกาศไงถ้าหลวงปู่ประกาศแล้วคนหลอมแหลมแล้วคนไม่ค่อยมีนี่นะมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอรหันต์อย่างนี้เหรอ <laughs> โพธิสัตว์อย่างนี้เหรออย่างเงี้ยแต่โอ้โหพอประกาศขึ้นมามันไม่ใช่ไงโอ้โหมันทุกองค์คาพยพทุกองค์ประกอบสายตาของคนเลยนะกิริยาแล้วก็อาการอะไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโอ้โห มันอยู่ในบรรยากาศที่เงียบสงบอยู่ในบรรยากาศที่รู้สึกว่าซาบซึ้งดื่มด่ำ ประทับใจอะไรเงี้ย
และนี่ก็คือวันแรกของงานอโศกรำลึก ที่เป็นทั้งวันวิสาขบูชา วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี และเป็นวันบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ความพิเศษของงานนี้ไม่ใช่เพียงแค่เป็นวันที่เคยมีเหตุการณ์สำคัญต่างๆเกิดขึ้น เพราะอดีตเป็นเพียงหนังสือจำนวนนับไม่ถ้วน บนชั้นวางของพิกัดและเวลา ดังนั้น ความพิเศษของงานนี้จึงคือปัจจุบันที่เรากำลังตัดสินใจเลือกที่จะทำบางอย่างจากการอ่านหนังสือบนชั้นวาง เหมือนกับที่ทุกๆคนซึ่งมาร่วมงานในวันนี้ ตัดสินใจ ที่จะอุทิศชีวิตให้กับการพัฒนาตนเพื่อเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่น และเพราะทุกคนตัดสินใจจะเป็นคนที่มีคุณค่า วันนี้ จึงสำคัญ